ไขปริศนา Cold Spot ในอวกาศ ความผิดปกติที่นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบ เคยไหมที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าในคืนที่อากาศแจ่มใส และสัมผัสได้ถึงความเวิ้งว่างอันไกลโพ้นของเอกภพ เรามักจะจินตนาการถึงดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับ กาแล็กซี่อันไกลโพ้น และหลุมดำลึกลับ แต่ในความกว้างใหญ่นั้นกลับมีความผิดปกติบางอย่างที่ท้าทายความเข้าใจเรา นั่นคือ Cold Spot หรือจุดเยือกแข็งในอวกาศ ลองนึกภาพตามนะครับว่า เอกภพของเรานั้นเต็มไปด้วยพลังงาน แผ่รังสีไมโครเวฟพื้นหลัง หรือ Cosmic Microwave Background CMB ซึ่งเป็นเหมือนแสงแรกของเอกภพที่ยังคงหลงเหลืออยู่หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ หรือ Big Bang แสงนี้มีความสม่ำเสมออย่างน่าทึ่งในทุกทิศทางที่เรามอง ยกเว้นเพียงที่เดียวที่เป็นเหมือนเงามืด หรือจุดเย็นที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าบริเวณรอบข้างอย่างมีนัยสำคัญ นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Cold Spot ของ CMB คำถามที่ผุดขึ้นมาในใจทันทีคือ จุดเย็นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้บริเวณอันกว้างใหญ่นี้มีความเย็นกว่าส่วนอื่น ๆ ของเอกภพ คำถามนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลวิทยา และเป็นแรงผลักดันให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามไขคำตอบ เพื่อให้เราทำความเข้าใจถึงความสำคัญของ Cold Spot เราจำเป็นต้องกลับไปทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานบางประการก่อน อย่างแรกสุดคือเรื่องของ CMB นั่นเอง ลองนึกภาพว่าเรากำลังดูภาพถ่ายโบราณของโลกย้อนกลับไปหลายพันล้านปี CMB ก็เปรียบเสมือนภาพถ่ายโบราณของเอกภพ เป็นภาพที่แสดงถึงสภาวะของเอกภพในช่วงเริ่มต้น มันเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันทฤษฎี Big Bang นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ เอกภพได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วและเย็นตัวลง พลังงานจาก Big Bang ได้ถูกปลดปล่อยออกมาในรูปของโฟตอน ซึ่งก็คือแสงนั่นเอง เมื่อเอกภพขยายตัวและเย็นลง โฟตอนเหล่านี้ก็มีพลังงานลดลง และถูกยืดออกไปอยู่ในย่านความถี่ไมโครเวฟที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า CMB ไม่ได้มีความสม่ำเสมอไปเสียทั้งหมด หากเราสังเกตอย่างละเอียด จะพบว่ามีความแตกต่างของอุณหภูมิเล็กน้อยในแต่ละบริเวณ ซึ่งความแตกต่างเล็กน้อยนี้เองที่สำคัญมาก มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ก่อตัวขึ้นเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่เราเห็นในปัจจุบัน เช่น ดาวฤกษ์ กาแล็กซี และกระจุกกาแล็กซี ความร้อนและความเย็นที่แตกต่างกันนี้ สะท้อนถึงความหนาแน่นของสสารในบริเวณนั้นๆ บริเวณที่ร้อนกว่า หมายถึงมีความหนาแน่นของสสารมากกว่า ซึ่งมีแนวโน้มที่จะดึงดูดสสารอื่นๆ ให้มารวมตัวกัน เกิดเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น ทีนี้กลับมาที่ Cold Spot สมมุติว่าเอกภพของเราเปรียบเสมือนผ้าห่มผืนใหญ่ที่กระจายความร้อนอย่างสม่ำเสมอ CMB ก็เหมือนกับภาพความร้อนบนผ้าห่มผืนนั้น ถ้าเราเห็นจุดหนึ่งบนผ้าห่มที่เย็นกว่าบริเวณอื่นๆ แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นที่จุดนั้น นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตและวัดค่า CMB โดยอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากมาย เช่น กล้องโทรทัศน์อวกาศพลังค์ซึ่งได้ทำแผนที่ CMB ด้วยความละเอียดสูงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และผลการสำรวจยืนยันว่า Cold Spot นั้นมีอยู่จริง ไม่ใช่ความผิดพลาดในการวัด แล้วทฤษฎีใดบ้างที่นักวิทยาศาสตร์เสนอขึ้นมาเพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้ ทฤษฎีแรกที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือ ความผิดปกติทางสถิติ หรือความบังเอิญครับ นักวิทยาศาสตร์บางส่วนเชื่อว่า ด้วยขนาดอันมหาศาลของเอกภพ การเกิดความผันผวนทางสถิติ ที่ทำให้เกิดจุดที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าค่าเฉลี่ย เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และ Cold Spot นี้อาจเป็นเพียงหนึ่งในความผันผวนที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในเอกภพที่กว้างใหญ่ไพศาล ลองนึกภาพว่าเราโยนเหรียญนับพันล้านครั้ง ต่อให้เป็นเหรียญที่เที่ยงตรง โอกาสที่จะออกหัวติดกันหลาย ๆ ครั้งก็มีอยู่ การเกิด Cold Spot อาจจะเป็นเช่นนั้น แต่ทฤษฎีนี้ก็มีข้อโต้แย้งครับ เพราะขนาดและความเย็นของ Cold Spot นั้น ดูจะผิดปกติมากกว่าที่จะเป็นเพียงความผันผวนทางสถิติธรรมดาธรรมดา ทฤษฎีที่ สอง และเป็นที่พูดถึงกันมากที่สุดคือ โพรงเอกภพหรือ Cosmic Void ครับ แนวคิดนี้กล่าวว่า Cold Spot อาจเกิดจากเรามองผ่านโพรง หรือบริเวณที่ว่างเปล่ามากเป็นพิเศษในเอกภพ โพรงเหล่านี้คือบริเวณที่สสารมีความหนาแน่นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอย่างมาก ไม่มีกาแล็กซี่ ดาวฤกษ์หรือกลุ่มก๊าซในปริมาณที่มากนัก เมื่อ CMB เดินทางผ่านโพรงเหล่านี้ มันจะต้องเดินทางผ่านสสารที่น้อยกว่าปกติทำให้สูญเสียพลังงานไปน้อยกว่า และเมื่อมาถึงเรา เราจึงสังเกตเห็นว่ามันเย็นกว่า ลองนึกภาพว่าเรากำลังมองผ่านกระจกที่ใสมากๆ เราจะเห็นทุกสิ่งชัดเจน แต่ถ้าเรามองผ่านหมอกหนา เราก็จะเห็นทุกอย่างไม่ชัดและมืดมัวลง CMB ที่เดินทางผ่านโพรงเอกภพก็คล้ายกับการเดินทางผ่านหมอกที่เบาบาง แต่แทนที่จะบดบังแสงกลับทำให้แสงนั้นเย็นลง นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามค้นหาโพรงเอกภพขนาดใหญ่ที่อยู่ในทิศทางของ Cold Spot และก็พบหลักฐานบางอย่างที่สนับสนุนแนวคิดนี้ แต่ก็ยังไม่ใช่หลักฐานที่เด็ดขาดนัก ทฤษฎีที่ สาม ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือ ฟองอากาศควอนตัม ในช่วงเวลาแรกสุดของเอกภพ หลัง Big Bang ไม่นาน เอกภพได้ผ่านช่วงเวลาที่เรียกว่าการพองตัว inflation ซึ่งเป็นช่วงที่เอกภพขยายตัวอย่างรวดเร็วอย่างมหาศาล ทฤษฎีนี้เสนอว่าในช่วงเวลานั้นอาจเกิดฟองอากาศขนาดใหญ่ที่แยกตัวออกมาจากเอกภพหลัก และเมื่อ CMB เดินทางมาถึงบริเวณที่เราสังเกตเห็น Cold Spot นี้ อาจจะเป็นบริเวณที่รอยต่อกับฟองอากาศเหล่านั้น อีกทฤษฎีหนึ่งที่เสนอมาคือ เอกภพคู่ขนานหรือ Multiverse ซึ่งเป็นแนวคิดที่น่าตื่นเต้น และก้าวข้ามขอบเขตจินตนาการของเราไปไกลมาก ทฤษฎีนี้เสนอว่า เอกภพของเราอาจไม่ใช่เอกภพเดียวที่มีอยู่ แต่อาจมีเอกภพอื่น ๆ อีกมากมาย และ Cold Spot นี้อาจเป็นผลลัพธ์ของการชนกันของเอกภพของเรากับเอกภพอื่น หรืออาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงอิทธิพลจากเอกภพอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียง อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีเกี่ยวกับ Multiverse นั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งในการพิสูจน์ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น ลองนึกถึงการทดลองที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำเพื่อศึกษาปรากฏการณ์นี้ครับ แม้ว่าเราจะไม่สามารถลงไปสำรวจ Cold Spot ได้โดยตรง แต่เราสามารถสังเกตมันได้ผ่านเครื่องมือต่างๆ หนึ่งในการสังเกตที่สำคัญที่สุด คือการใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศต่างๆ เช่น Planck ดับเบิลยู เอ็ม เอ พี Wilkinson Microwave Anisotropy Probe และ ซี โอ บี Cosmic Background Explorer กล้องเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนตาของเราในอวกาศ เก็บข้อมูลเกี่ยวกับ CMB อย่างละเอียด กล้อง Planck ได้สร้างแผนที่ CMB ที่มีความละเอียดสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทำให้เราเห็นรายละเอียดของอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ทั่วทั้งท้องฟ้า และยืนยันการมีอยู่ของ Cold Spot นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังทำการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์เหล่านี้อย่างเข้มข้น พวกเขาใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ เพื่อจำลองการเกิดเอกภพตามทฤษฎีต่างๆ และเปรียบเทียบผลการจำลองกับข้อมูลที่สังเกตได้จริง หากแบบจำลองใดสามารถอธิบายลักษณะของ Cold Spot ได้ดี ก็จะได้รับการยอมรับมากขึ้น การสังเกตอีกรูปแบบหนึ่ง คือการศึกษาโครงสร้างขนาดใหญ่ในเอกภพ เช่น กาแล็กซี และกระจุกกาแล็กซี นักวิทยาศาสตร์สังเกตว่าบริเวณที่เราเห็น Cold Spot นั้น มีแนวโน้มที่จะมีโพรง หรือบริเวณที่ว่างเปล่าขนาดใหญ่มากกว่าบริเวณอื่น ๆ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีโพรงเอกภพ การประยุกต์ใช้ความเข้าใจเกี่ยวกับ CMB และปรากฏการณ์อย่าง Cold Spot ในชีวิตประจำวัน อาจดูเหมือนห่างไกล แต่จริง ๆ แล้ว ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเอกภพมีผลกระทบต่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับ ประการแรก เทคโนโลยีที่ใช้ในการสร้างและใช้งานกล้องโทรทรรศน์อวกาศ ล้วนเป็นเทคโนโลยีชั้นสูง ที่ได้จากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์พื้นฐาน เทคโนโลยีเหล่านี้อาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ในด้านอื่น ๆ เช่น การสื่อสาร การประมวลผลข้อมูล หรือแม้แต่วัสดุศาสตร์ ประการที่ สอง การทำความเข้าใจ CMB เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาทฤษฎีสารและฟิสิกส์อนุภาค ความรู้ที่ได้จากการศึกษาเหล่านี้ มีส่วนสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างเครื่องเร่งอนุภาค Particle Accelerators ซึ่งใช้ในการวิจัยพื้นฐานทางฟิสิกส์ และยังนำไปสู่การพัฒนาเครื่องมือทางการแพทย์ เช่น เครื่อง ซี ที สแกน หรือ พี อี ที สแกน ประการที่ สาม การศึกษา CMB เกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจแรงโน้มถ่วงอย่างลึกซึ้ง การทำความเข้าใจธรรมชาติของแรงโน้มถ่วง และผลกระทบของมันต่อโครงสร้างขนาดใหญ่ของเอกภพ อาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางในอวกาศ หรือแม้แต่การทำความเข้าใจปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ บนโลกที่เรายังอธิบายไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดคือแรงบันดาลใจครับ การไขปริศนาของเอกภพ จุดประกายความอยากรู้อยากเห็นในตัวเรา มันผลักดันให้คนรุ่นใหม่สนใจวิทยาศาสตร์ และนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่อาจพลิกโฉมโลกของเราในอนาคต อนาคตของการไขปริศนา Cold Spot นั้น เต็มไปด้วยความหวังและความท้าทาย นักวิทยาศาสตร์ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติม วิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่ และพัฒนาทฤษฎีใหม่ๆ ในอนาคตเราอาจได้เห็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศรุ่นใหม่ ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ซึ่งสามารถวัดค่า CMB ได้ละเอียดกว่าเดิม และอาจค้นพบรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจ Cold Spot ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ความก้าวหน้าในการพัฒนาทฤษฎีใหม่ทางฟิสิกส์ เช่น ทฤษฎีที่รวมแรงพื้นฐานทั้ง สี่ เข้าด้วยกัน Theory of Everything หรือทฤษฎีที่อธิบายธรรมชาติของสสารมืด และพลังงานมืด อาจให้เบาะแสสำคัญในการอธิบาย Cold Spot ความเป็นไปได้ที่ Cold Spot จะเป็นสัญญาณของ multiverse ก็ยังคงอยู่ และหากนักวิทยาศาสตร์ สามารถหาวิธีการทดสอบแนวคิดนี้ได้อย่างเป็นรูปธรรม ก็จะเป็นการปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเอกภพไปโดยสิ้นเชิง การไขปริศนา Cold Spot ไม่ใช่แค่การหาคำตอบให้กับความผิดปกติทางอุณหภูมิเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสำรวจขอบเขตแห่งความรู้ของเราเกี่ยวกับธรรมชาติของเอกภพ จุดกำเนิด จุดจบ และตำแหน่งของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ แม้ว่าในขณะนี้ Cold Spot จะยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทาย แต่นั่นคือเสน่ห์ของวิทยาศาสตร์ เราไม่เคยหยุดที่จะตั้งคำถาม ไม่เคยหยุดที่จะค้นหา และไม่เคยหยุดที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของความรู้ที่มีอยู่ การเดินทางเพื่อไขปริศนา Cold Spot ยังคงดำเนินต่อไป และในทุกๆการสังเกต ทุกๆการคำนวณ และทุกๆทฤษฎีใหม่ที่เกิดขึ้น เรากำลังก้าวเข้าใกล้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับความลึกซึ้งของเอกภพที่เราอาศัยอยู่ ความเย็นที่สังเกตได้ในบางจุดของท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงสว่างนี้ อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ไขความลับของเอกภพ และเป็นเครื่องเตือนเราว่า แม้ในความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เราก็ยังมีสิ่งมหัศจรรย์ให้ค้นพบ อีกมากมายที่รอคอยเราอยู่เสมอ